โอ้ สวัสดีครับ อยู่ในช่อง turkeyแอนอืม ครั้งที่อะไรยังไม่รู้เพราะเถอะนะ วันนี้เกม Red Rail ได้อัปเดตเรียบร้อยแล้ว นี่คือของใหม่ทั้งหมดมั้งนะ อาจจะพลาดอะไรไปบางอย่าง อืมอืมตั้งแต่อันแรกก็คือการเข้าร่วม เพิ่มโค้ดปาร์ตี้ก็คือยังไงนะ เกมคือเราใส่โค้ดเหรอ หรือเราสามารถทำอะไรได้ คลาสเดี๋ยวค่อยแป๊บนึงก่อน มีค่อนข้างจะสับสนชีวิต อืม นี่สิ่งที่เขาเปลี่ยนก็คือ นี่เลย เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราสามารถใส่ให้เฉพาะเพื่อนเข้าได้ ใช่ไหม กิฟปาร์ตี้อ่ะ เอ๊ะ แล้วเขาให้เขียนเข้าร่วมทำไมอ่ะ แล้วก็มีระบบใหม่ เดี๋ยวมีแผนที่ใหม่ด้วย เดี๋ยว มาเริ่มดูคลาสกันเลยดีกว่า โอเค คลาสแรกคือคลาส hunter จะวาง จะวางกับดักหมี ใช่ มันเขียนงานอะ และหมาป่าทุกตัวจะกลายเป็นหมาป่าคือยังไง เดี๋ยวไปลองกัน แต่คลาสที่สองคือคลาสต่อไป คลาสอะไรวะ อืม จากนั้นคลาสนี้ก็คือคลาสนักลือถอนเหรอ มันจะเกิดขึ้นจากทุ่มระเบิดสี่ลูก และไม่มีผลกระทบต่อระเบิด หมายความว่าไงอ่ะ ผมก็ไม่มั่นใจ ต่อไปคลาสที่สามคลาสอะไรอีกเนี่ย คลาสนี้คือคลาสประธาน อ่าฮะ ประธาน ประธานบริษัทเหรอ คลาสนี้จะสามารถ spawn ทหารที่แข็งแกร่งได้ แต่ถ้าเราแพ้ตายอ่ะ ไอ้ monster จะมองเห็นเราได้สามเท่าสองเท่าเหรอ ผมไม่มั่นใจนะพี่ก็ขออภัยด้วย มาเริ่มรีวิวคลาสทั้งสามกันดีกว่า เนี่ยแหละ ปอนเปลืองที่สุดเลย โอเคเริ่มจากคลาสแรก คลาสอะไร ลืมละ อ่าผมจำไม่ผิดก็คือคลาสอะไรนะ แต่ช่าง hunter hunter มาเริ่มดูคลาสแรกกันดีกว่า คลาสแรกจะเป็นยังไง ไปดูกัน ผมจะได้เบียวชุดอีกแล้ว อ่า ไม่มีใครเล่นเชอะอยู่คนเดียว ใครจะเล่นด้วยอ่ะ ไม่มีใครเอานี่หว่า มาเริ่มแต่คลาสตัดไปแล้วเริ่มเกมเลยสำหรับคลาสแรก ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในเกมเรียบร้อย แต่ทำไมคลาสนี้ เอ้ย อะไรอ่ะ ข้างบนคือคลาสปาร์ตี้ คือยังไงอ่ะ ถ้าสมมติเราใส่คนนี้เราจะถูกเข้าเกมเหรอ เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ เดี๋ยวค่อยลอง อันนี้อะไรอ่ะ กระสุน โอ้ หน้าไม้เหรอ อ่า ผมขอไปดูก่อนนะ คลาส hunter นี่คือใช้ยังไง กับดักหมีผมโดนบิดเหรอ เอ๊ะ ผมใส่คลาสนั้นมาจริงใช่ปะไหนมีอะไรขายไหม เหมือนเดิมทุกอย่างเลยอะ เอ๊ะเฮ้ย อะไรถัง ไม่มีถังนี้ด้วยอัปเดตใหม่ เฮ้ย อะไรเครื่องมืออะไร เครื่องมืออะไรเนี่ย น่าจะมีประโยชน์อะไรสักอย่าง ผมขอเก็บมาก่อน เอ๊ะ ผมเป็นคนดี ผมขาย เอ๊ะทำไมเป็นด่านเนี่ย ผมขอโทษนะ ผมรู้สึกว่าผมเลือกด่านผิดมาเหรอ เฮ้ย อะไรอะ ปืนเสียง ใช่ มันจะมีหน้าไม้ด้วย ผมลืมบอก จะมีหน้าไม้ อันนี้อะไรนี่ไงหน้าไม้ที่ผมหมายถึง ผมว่าผมเลือกด่านผิดแน่นอน งั้นผมขออนุญาตไปเปลี่ยนด่านกันนะครับ จริงด้วย ผมเลือกคลาสเอ้ยไม่ใช่ ผมเลือกด่านผิด ผมก็ว่าอยู่ทำไมของคลาสผมไม่ได้ งั้นผมกลับไปเริ่มรีวิวคลาสแรกเหมือนเดิมเอาเถอะนะ คลาสแรกอยู่ไหน คลาสแรกคือคลาส hunter แล้วผมจะพูดซ้ำทำไม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค งั้นก็ไปเริ่มเกมกันเลย โอเค งั้นก็ไปกัน ตัดภาพไปตอนเริ่มเกมเลย ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในเกมเรียบร้อย แต่รอโหลดก่อนนะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน อือฮึผมโหลดเสร็จละ นี่คือคลาสของเริ่มเกมของผมคืออะไรอ่ะ กับดักหมี นี่ไงธนูที่ผมหมายถึง เอ้ย หน้าไม้เว้ย หน้าไม้ที่ผมหมายถึงใช้ยังไงอ่ะ คือยังไงอ่ะ ยิงอย่างนี้เลยเหรอ เอาดี โอ้ น่าสนใจมาก เดี๋ยว หน้าไม้จะ piercing ไหม ถ้าปกติธนูควร piercing นะ ไปลองหาอะไรลองกันดีกว่า ผมไม่ตัดด้วย <laughs> ทำให้ดูไปด้วยกัน ดูเป็นเพื่อนผมผมเงา นี่คือหน้าไม้ ขายอยู่ที่ห้าสิบ นี่คือปืนใหม่ มันคือปืนเสียงปะเอาเถอะนะ คือปืนเสียงนะ เดี๋ยว ผมขอ ผมใช้เลนนี้ไหม ผมขอเก็บไปก่อน ผมไม่รู้ว่าใช้กระสุนอะไรนะ เอ๊ะ หรือไม่ใช้กระสุน อ่ะ ผมเอามาอันนึงก็ได้ อือฮึ นี่คือปืนเสียง ผมเรียกงั้นอะผมไม่มั่นใจ แต่ผมรู้ว่ากระสุน <laughs> ไม่ใช่ปืนเสียงละ ผมถอนคำพูด อืม ผมคิดว่าผมจะรอดหรือจะร่วงอะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ โอเค ไปกัน นี่คือหน้าไม้ นี่คือปืนเสียงเหรอ ไม่มั่นใจ ผมว่าน่าจะเป็นปืนเสียงวิธีการชาร์จ มันต้องมีอะไรสักอย่างในการชาร์จนะ เราสามารถใส่โค้ดตัวนี้เพื่อเริ่มเกมได้ ผมมั่นใจ ปาร์ตี้ เขาอาจจะกันอย่างนั้นก็ได้ไง เวลาแบบเราหลุด แต่ผมขอปรับกราฟิกก่อน เพลงลิขสิทธิ์แน่นอน ผมขอปรับเพลงแป๊บหนึ่ง ไม่ปรับเพลงบ้าหรือผิดเพลง คลาสแรก ผมตัดไปหมู่บ้านเลยก็กัน เอ้ย ผมเจอหน่วยทดลองครับ ผมเกือบตัดละ แต่ผมเจอหน่วยทดลองละ เดี๋ยวเจอกัน มาเริ่มแต่ปืนนี่ก่อนเลย อุ้ยสามตัวเอ้ยห้าตัว ผมจะรอดไหมเนี่ย มาสักตัวหน่อยนะ มาเป็นหน่วยทดลองให้หน่อย ปืนมันจะแรงขนาดไหนกันเชียว นี่คือผมดวงดีดวงไม่ดีเนี่ย ผมเจออย่างเงี้ย ผมน่าจะน่าจะดวงดีนะ มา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  วิ ยิง เงี้ยวอุ้ยโอ้โห damage โคตรเบาเลยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่โอ้โหโคตรแรงปืนอะไรอ่ะวันนี้คือปืนอะไรอ่ะ ชาร์จยังไงอ่ะ <laughs> ไม่รู้ผมขออภัยด้วย เดี๋ยวผมคิดว่าปืนนี้มันอ่อน สามารถมันไม่มีให้ชาร์จกับพันหน้าไม้ มีก็ได้เรื่อยขึ้นโอเคคลาสนี้ผม ไม่ค่อยชอบอ่ะ cooldown กันนาน ผมจะหลับก่อนเนี่ย piercing ไหม ไม่ piercing ด้วยอ่ะโอเค คลาสนี้ กับดักเออผมลืมใช้กับดักผมทำผมลืมได้ไง กับดักนี่ผมก็น่าจะแบบทัน damage อะก็เหมือนในหนังนั่นอะ skip กันเลยไปคลาสต่อไปตอนนี้ผมไม่ได้เข้าเกมครั้งที่สองกับดักหมีน่าจะเหมือนนั่นอะครับผมไม่จำเป็น เอ๊ะหรือจำเป็นแล้วเถอะนะ แต่ผมรู้ว่ามีแผนที่ใหม่แต่ผมไม่ได้ดูรถไฟเลยอะมีไหมอะมีผมเสียเงินอีกไม่มีโอเคดีมาก เดี๋ยวเงินผมไม่พอแล้ว อืมงั้นก็ไปคลาสที่สองกันเลย คลาสที่สองคือคลาสอะไรนะ <laughs> ไอ้นักนักเลื้อนอะไรปะ นักเลื้อนถอนนะ <laughs> นะคะนี้จะเปิดด้วยคุ้มระเบิดสี่ลูกแล้วก็ ผมละผมละกระสุนนั้นคือปืนอะไร ผมรู้ละ ผมว่ามันต้องใช้กระสุนระเบิด แน่นอน งั้นก็ตัดไปเราเริ่มเกม ตอนนี้ผมไม่ได้เริ่มเกมครั้งที่อ่ามาเถอะนะแต่ถือว่าเริ่มเกมแล้วผมก็ลืมเหมือนกันอ่ะคนตัดยังลืมเลย คนทำจะลืมไหมโอเคงั้นผมก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยนี่ไงทุ่มระเบิดฮะ หากว่าคราวนี้เก็บทำไมทุ่มระเบิดใช่ป่ะอ่ะหนึ่ง สอง สามสี่ เอ๊ะนั่นนี่คืออะไร เอ๊ะ อ๋อมั้งนะน่าจะเอาของมาจุด ผมรู้ละ ผมรู้วิธีใช้มาละ ผู้ผมเห็นตรงนี้ไหมถ้าผมเอาทอสมาจุดผมมาใช่ ผมไปซื้อทอสอย่าเพิ่ง ไปเอาทอสก่อนผมคิดว่าใช่มีทอสไหมอะ มีทอสให้ทดลองไหมอะอยากทดลองอะ ไม่มีทอสด้วยงั้นพร้อมใจหายไปแล้วเอ้ยมีหน้าไม้สองอัน เอ้ยมันมีปืนอีกแบบหนึ่งนี่หว่า ไม่มีหรอ มันต้องมีสิ มันมีปืนอันนึงให้มันคล้ายๆไอ้ลูกซองนั่นอะ ดูภาพออกไหม เอ่อ งั้นผมขอลองไปจุดอะไรแบบแปลกๆกันหน่อยกัน มันต้องใช้ได้ผมแค่ไม่รู้ อ่ะมา ผมเจอทอสข้างทางเนี่ยผมว่าใช้อย่างนั้น จริงด้วย โอเค ผมพูดถูก ไม่ระเบิดหรอก <laughs> มันคือทริคไดนาไมต์ นี่คือโค้ด ถ้าสมมติมีคนใส่เขาจะเริ่มเกมได้ใช่ไหม โอเคทีนี้ก็เป็นที่เรียบร้อย เขาไม่ระเบิด แต่ผมรู้สึกว่าของต้นเกมผมหายหายหายไปไหน นี่คือทุ่มระเบิดที่ผมถ้าเขาเหยียบปั๊บเขาจะหลับทันทีใช่ไหม อย่าเหยียบนะ เหยียบปั๊บเกิดอะไรขึ้น โอเค ผมรู้แล้ว ผมจะไม่ลองอีก <laughs> เขากับเขากันไดนาไมต์นี่คือเหตุผลใช่ไหมว่ากันไดนาไมต์เอ้ยไม่ใช่กันไดนาไมต์สินี่เขากันทุ่มระเบิดอันนี้ แต่เขาไม่กันไดนาไมต์เหรอเขากันไดนาไมต์เขากันเป็นไดนาไมต์ <laughs> โอพีมาก อะไรไปกัน โอเค ผมโดนทิ้งละ ไปกันดีกว่า ผมจะเจอหนูทดลองไหมหนูกันหนูทดลอง อืมงั้นก็ตัดไปตอนเริ่มเกมเลย เอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่เริ่มเกมนี่เริ่มแล้วเว้ยงั้นก็ตัดไปตอนที่มันเจออะไรหนูทดลองเนี่ยผมได้เจอหนูทดลองไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันโอเคผมจะเมื่อกี้นี่คือส่วนของผม แล้วก็ตูมไหมงั้นผมทำเองตูมไม่ตูมยังไงอ่ะวางนี้ไม่ตูมเนี่ยผมไม่ลองละผมจะต้องติดตั้งเหรอหรือไงอีคาร์บอยเฮ้ยขอลองก่อนได้ไหมไปงั้นผมลองกลับมาก็ได้ไม่เข้าใจอ่ะมันใช้ยังไงไม่เข้าใจมันใช้ยังไงแต่เมื่อกี้ผมเดินเหยียบไปจะหลับอยู่เลยเออบล็อกม้าทำได้อยู่ไหมผมขอลองหน่อยไม่มีไม่มีนั่นอ่ะผมไม่เล่นขัดม้าอืมงั้นผมวางคาร์บอยไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันผมว่ามันต้องทำได้เว้ยไปแปะไว้ตรงนี้แหละเอออาเถนางั้นตัดไปต่อผมรู้ละผมจะทดลองที่ไหนว่าซอมบี้ยังไงล่ะอีทุกคนผมเจอยูนิคอร์นผมเจอยูนิคอร์นเอ้ยผมอยากได้ผมเจอยูนิคอร์นแต่ผมไม่มีอาวุธแล้วเพื่อนเอาไปแล้วเออผมเจอร้านกัสมิธแถวนี้เนี่ยอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้ผมแค่ล่อยูนิคอร์นมายูนิคอร์นจะกลายเป็นของผมผมจะลากหัวเขาไปกินยูนิคอร์นไปทำอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะผมต้องการยูนิคอร์นตัวนั้นอืมมีปืนให้ผมไหมผมต้องการปืนตอนนี้เออผมรู้แล้วผมจะทดลองกับใครอย่าเข้ามาเจ้าบ้าเอ๊ะอยากให้กันไดนาไมต์ด้วยกันไดนาไมต์ที่โกงอ่ะ ผมชอบเลยผมยิ้มเลยแล้วกันเลยเดี๋ยวไหมเนี่ย มีปืนให้ผมไหมนั้นกัน เฮ้ยมีปืน แล้วกับผม แลกให้ยูนิคอร์นอย่างตัวเดียวนะ อ่ะผมเอา ทำไมไม่ได้เป็นปืนไรเฟิลผมใส่ได้กระสุนตั้งเยอะผมก็โดนทิ้งไปโอ้โหงั้นผมก็ต้องรอเช้าอีกโอ้ย งั้นผมมีสิทธิ์ได้คุยกับลามะม่วง อ่าฮะงั้นผมขออนุญาตเอาของมาแปะกันกันกัน ก็ตัดภาพไปตอนเช้าเลย ผมเพิ่งรู้จำได้ละ มันมีบอสใหม่ด้วยอืมใช่ผมจำได้มันมีบอสใหม่ผมไปดูหน้าปกเกมอ่ะก็มีบอสใหม่ ผมพลาดไปได้ไงผมไม่ได้พูดถึงมัน อืมไอ้แล้วผมมาเยอะตอนนี้อ่ะแต่ไปตอนเช้าเหมือนเดิมเถอะ แค่อยากพูดเฉยๆเอ๊ะตอนนี้ก็เช้าเรียบร้อยแต่ผมใช้มันไม่เป็น ผมไม่เข้าใจใช้ยังไงอ่ะ ทุ่มระเบิดผมงงอ่ะ ผมงงอ่ะผมใช้อันนี้ผมก็ออกแล้วเพื่อนผมออกว่าตัวไปแล้ว ก็ได้รีวิวครั้งที่สองกันนะครั้งสุดท้าย แต่ผมเจอยูนิคอร์นเลยนะ อยากได้อะแล้วทำไมตัวผมดำเงี้ย นี่แบบใช่ไหม ไม่ทำงานด้วยคืออะไรใช้ไงผมไม่รู้แล้วผมผมเหนื่อยแล้ว เอ๊ะมันใช้ยังไงทุ่มระเบิดผมเริ่ม ลิขสิทธิ์เออดี คือผมต้องแปะ โอ้แย่ โอ้โห งั้นก็ ไม่เสร็จครับไปกันขาต่อไปกันเลย ขาต่อไปกันต่อ ผมก็ได้มาเดินเอ้ยไม่ใช่ไอ้เดินอะไรอ่ะ ผมก็ได้มาสู่คลาสสุดท้ายแล้ว และ ผม อ่าอ่าจะพูดอะไรอ่ะ ลืม อืมและผมก็ใส่ชุดคาวบอยอ่ะเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว โอเคผมก็ได้อยู่คลาสสุดท้ายคลาสประธานบริษัทยิงเขียนประธานนะ มันเข้าตรงไหนเนี่ยตัวคอนหัวไก่งวงเนี่ยกลับไปตอนเริ่มเกมเหมือนเดิม การเริ่มที่ดี มักมีความหัวร้อน ไปกัน ครับประธานเขาบอกว่าคลาสนี้จะสร้างศัตรูได้ผมไม่รู้ว่าสร้างได้ไหมแล้วผมก็ไม่มีคลาสไหนที่ผมชอบเลย ไม่ชอบคลาสไหนเลยอะไม่เท่อะ <laughs> ไม่เท่ไอ้คลาสไม่โหดแต่ขายโคตรแพงเลย นี่ผมเล่นไม่เป็น อืมโอเคครับ ฮะ คือต้องแพ้ก่อนใช่ไหม ทุกสองนาทีปะ อืมเราเข้าใจไหมเนี่ยแต่ละคลาสเนี่ยอธิบายมั่วหรือไง อืม งั้นผมต้องมีคนชุบดิเอาจริงดิ จริงเหรอ อืม จะลองไม่ตัดแล้วกันผมลองดูว่าจะมี มีปืนนะ ทุ่มระเบิดขายกี่บาทผมอยากรู้ ระเบิดขายสักห้าไม่คุ้มกับราคาสักนิด เงื่อนไขโหดเกิน ผมว่าทุ่มระเบิดไปใช้ตัวซับของ support นะเช่นนั่นอะ วันนี้ผมก็เอ้ยทำไมกราฟแสงมันสวยจังอะ <coughs> โอเค เจ้าของมาพร้อมละไปกันต่อ ผมเป็นประธานบริษัทแต่ monster จะมองเห็นผมขึ้นสองเท่าเท่ากับเขาจะเห็นผมก่อนทุกคน วันไหนคือลูกกระจอกผมยังไม่ออกมาเลย อืมยำยำยำหาจะลองเดินทางไปเรื่อยจนกว่าผมจะเจอไอ้บ้าไอ้บ้านบ้านั่นเอ๊ะ มันคืออะไรไม่รู้อะ ผมไว้หาคลิปหน้ากันคลิปนี้ผมก็รู้สึกไม่ไหวแล้ว เราจะบอกอัปเดตครบแล้ว อืม คำถามนั้นก็น่าตื่นเต้นอยู่นะเพราะว่าใน มีปราสาทนั้นใช่ป่ะหลังจากนั้นจะมีพวกอัศวินนะเปล่า มันน่าตื่นเต้นดีนะ แต่ผมไว้รีวิวคลิปหน้าดีไหม แล้วผมจะไม่เล่นคาร์ดพวกนี้เนื่องจากผมไม่เข้าใจวิธีใช้มัน มันยังไม่เห็น เดี๋ยวผมต้องแพ้ก่อนจริงๆ เอาจริงดิ รู้ที่แข็งแกร่งอ่ะจงตื่นไหมฉัน ผมน่าจะเป็นไอ้พวกไอ้ตัวกระป๋องอ่ะกระป๋องก็ออกมาช่วยผมมาแข็งแกร่งที แล้วตอนนี้ผมก็อายุสิบพันเมตรแล้วยังไม่มีใครออกมาช่วยผมเลย อืม เจอด็อกเตอร์แล้วเนี่ยดูผมต้องตายก่อนจริงๆจริงเหรอ ในคราวนี้อะไรประโยชน์เลยนะ คือผมอธิบายผิด เอ๊ะ เป็นอะไรกับพวกหมาป่าเนี่ย ว่าคลาส hunter โหดสุดแล้วตั้งแต่เล่นมาเนี่ย มีสามคลาสบ้างอะ นี่คลาส hunter โหดสุดคลาสนี่มันไม่ไม่เท่เลยไม่ค่อยดีอะไรก็ไม่รู้งง ไอ้ระเบิดนั่นก็ไม่ใช้ <laughs> ผมได้ไปอยู่ที่นี่แล้วในศัตรูที่แข็งแกร่งผมมันไม่ออกมาสักทีอะ มีสองแบงค์ไงนะ โอ้โหไดนาไมต์ผมเห็นคาตานะ เอ๊ะมันไม่ spawn ให้ผมเห็นสักทีอะผมว่าไม่ใช่ละ ผมต้องแพ้ก่อนจริงๆด้วยแน่นอนเลย เอ๊ะ อ่ะให้ผมแพ้เลยก็ได้ จริงด้วย เอ้ยตัวละครโหดนี่ว่า โอ้โห ผมรู้ละ <laughs> แต่ถามว่ามันโหดไหม ผมว่ามันมองผมผมมองนะ ผมต้องเล่นแบบชุบอะ อืมผมทำไม่ได้อะ ผมให้ไปเลยสิบ คลาส Hunter ผมให้สิบคลาสที่สองผมให้แปดคลาสที่นี้ผมให้สิบผมชอบ ตรงที่ไหน ผมไม่เข้าใจงั้นก็คลิปนี้ก็ไซโยนาระแล้วกัน